วันนี้เรามาอยู่ที่
เรามาอยู่กันที่
สวนสนุกดรีมเวิลด์
Dream Dream Dream
32อย่างนี้
ก่อนขึ้นเป็นกระเทยลงมาเป็นผู้ชายเลยครับผม
นี่นะคะ หลังจากที่เราเดินเข้ามาจากข้างหน้าแล้วนะคะ ก็จะมาผ่านโลก Dream World นะคะ ที่แรกที่เราจะไปเล่นคืออะไรก็ยังไม่รู้ ไม่ได้มานานมากอะมาล่าสุดประมาณม.ต้นนะคะ ก็ผ่านมาไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งเรียนจบไม่นานเอง ส่วนคนนี้คืออายุเท่าไหร่ละคะ
12ค่ะ
มาครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกค่ะ
ตื่นเต้นปะตื่นเต้นมาก เรื่องแรกที่เราจะเล่นคือ
อันนี้เขียนผิด
ไม่ใช่หนูลมกดเหรอ
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไร
จัน
หนูอะไรนะ
หนูทรจัน
ลมกดเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
มันเวียนหัวปะก่อนมันเวียง
ไม่เวียนนะ
จริงเหรอทำไมเธอเวียนหัวจังวะ เออ มันแบบตอนเวียงมันแบบวุบไปเลยอะ อุ้ยทุกคนมันไม่ใช่เล่นๆนะหนูลมกดอะสำหรับเอิญนะก็คือโอเคแล้วนะ
น่ากลัวมาก
อุ้ยน่ากลัวนะมึงแล้วมันเวียนหัวปะ
เออมึง ใช่กูหลับตาตลอดเลยอะมึงมันน่ากลัวนะเว้ยมันไม่ได้เล่นๆนะ
เฮ้ยกูโอเคกูโอเค
โหแต่มึงอะ
แต่มันเสียวใจนะตอนที่มันเวียงอะ
มึง พี่อันเบียดกูมากเลยอะเวลาตอนที่มันเบียงอะแล้วมันเทวนะกู
ไม่ใช่เดี๋ยวทีเนี้ยเอามาเดี๋ยวทีเนี้ย มีตัวแทนคนเดียวนะคะที่ไป โอ้ โอ้ มันเป็นยังไงอะ
สนุกมากแล้วมันไม่งงหัวนะ
ไม่ หรอ
มันกลัวตกไอ้ดอก
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ บ้านผีสิงแล้วนะคะ
ก็เดินยังไงเราเดิน32อย่างนี้
ไม่เอาไม่เอามึงอย่ากลัว ไม่มีอะไรเลย
โอ้ยน้องไอ้มา จะวาย อะไร
กูตกใจ อุ้ยมึงดูนี่ดิน่ากลัว เอ๊ะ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 เฮ้เฮ้เฮ้ ขอสัมภาษณ์เลยค่ะชิล
ทำไม มากดีมาก ไม่กลัวเลย ไอ้เกดกูนึกว่ามันจะเป็นลมกูไปทำเกด
กูเห็น
พี่เอ คิวพี่เอ กูกลัว มึงตอนลงขาเหมือนไม่มีความรู้สึกอะ
หนึ่งสองสาม เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ
สนุกมากค่ะ
เอ้ยมันน่ากลัวกำลังดีนะทุกคน ทุกคนเป็นยังไงคะ
โอเคมาก ชอบมาก
วิหกสายฟ้าอ่ะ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  ไหนอะเออ อุ้ยน่ากลัวอยู่นะน้องแอนทำเป็นเล่น มาต่อกันที่ แรปเตอร์เมื่อกี้ก็คือสนุกนะ เสียวนิดนึงตอนแรกคิดว่ามันจะเวียนหัวแต่ว่าไม่ค่อยเวียนนะตอนนี้เรามาต่อกันที่บ้านหิมะนะคะเรามากัน3คนค่ะไอ้มา3คนนะคะ
เข้ามาก็ชื่นใจแล้วอะ
เพราะว่าคนอื่นอ่ะเขาไปเล่นรถไฟเหาะอะไรไม่รู้ผาดโผนงง
ผัดโหน บ้าปะ
เราก็มาเล่นแบบชิวๆนะคะ
ดรีมเวิลด์มันก็ต้องมาหิมะปะวะ เนาะ
ออกมาจากบ้านหิมะแล้วค่ะ ตอนนี้ 5:30แล้วอ่ะน่าจะเล่นอะไรไม่ทันแล้วล่ะ
สุดยอดมาก ทันค่ะ
<laughs> จะเล่นอะไรล่ะจ๊ะ
Super Splash
เออจะได้เล่นหรือเปล่า
เกรดหนึ่ง
ตาย ไปกันเล่นอะไรมา
ไปเล่นในนี่ Sky Coaster
เออเป็นไง <laughs> น่ากลัวมากเหรอ
น่ากลัวแต่ไม่เท่าแม่
ขณะนี้เราสองคนก็ทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองเฝ้าเด็กอีกแล้วนะ
ใช่ต้องเฝ้าของเนาะจริงแบบอยากเล่นมากแต่ของก็เยอะ
มัน คือหน้าที่ที่สำคัญใครจะมาแทนได้
ใช่ถ้าเกิดของหายขึ้นมาทรัพย์สินทั้งนั้นเสียสละให้แล้วกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูดูคนเดียวก็ได้
มึงไปก่อนเลยกูดูให้ของมันไม่อยู่ที่กูหมด
โอ้ยน่ากลัวอ๋อแต่มันไม่หมุนครบรอบ
ไม่ครบรอบไม่ได้มึง
เออไม่ไหว
เพราะว่ามันแบบยังไม่ได้เริ่มคบกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาราดครับ
โซโซโล่น้องอายกินมาดังๆ
ขาวกระเพรามันโป่ง
สวนสนุก2เป็นจอหนึ่งครับผม อย่าไปเก่งครับปล่อยตัวตามสบายครับผม
ปล่อยตัวปล่อยตัว
โอ้ยมันโอ้ยมือไอ้เกดได้กับปลาเข็มเลยอะ เมื่อฉันมาดรีมเวิลด์กับเพื่อน
เป็นยังไงให้สัมภาษณ์หน่อย
ได้เข้าใกล้คำว่าการเป็นนกมากที่สุดนะ
มีแต่ว่าไม่รู้ว่า ซี่จะหักเพราะของมึงหรือเปล่า
ก่อนขึ้นเป็นกระเทยลงมาเป็นผู้ชายเลยครับผม
เป็นยังไงคะ เฉยๆเหรอ
ว้ายกลัวดิ
น่ากลัวแต่ถ้าเกิดเล่นอีกรอบเล่นมา
อีกรอบเหรอ
ก็เล่น ถ้าให้เล่นอีกรอบเล่นปะ ขณะนี้6:06แล้วนะคะ ก็กลับแล้วค่ะ เป็นยังไงคะที่เวิร์คครั้งแรก
สนุกมากค่ะ
ประทับใจไหม
ประทับใจมากให้10 เต็ม 10เลยไม่ใช่10ให้100 เต็ม 10ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันสนุกมาก
เออเพราะว่านางเล่นเนาะเจอิญก็ไม่รู้จะให้คะแนนยังไงเพราะว่าไม่ได้
ไม่ได้เล่นเลย
แต่ว่าทำหน้าที่ที่สำคัญนะคะ วันนี้มาดูแลทุกคนนะคะ มาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่ดูนะคะ
บ๊ายบาย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ